วัสดีโอ้โหดูดิดูสภาพ
เออนั่นแหละ อย่างนั้นแหละ <laughs>
เออเดี๋ยวก่อนนี่พี่ดาวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงใส่เสื้อก่อน
เออ เออ
ถ้ามีกงมีกล้ามเหมือนเมื่อก่อนไม่ว่าสักพัน
<laughs>
บ้าง
เขาก็อยากได้ เขาก็อยากได้
เทหมด
นะครับ วันนี้ที่บ้านของผมนะครับ ก็มีเพื่อนมาหานะครับ ก็จะเป็นแนว touring นะครับ ซี บี ห้า เอ็กซ์
เอาพี่แอมพี่แอมไปเอาชิวฮีโร่พี่แอมบอกแล้วเหรอ
แล้วก็มี V-Strom นะครับ V-Strom สามคันนะครับ SUZUKI V-STROM หกร้อยห้าสิบ
ไม่แรงจริง
นะครับ
ใส่ชิวฮีโร่ไม่แรง
V-Strom เอ็กซ์ ที จะเป็น
ร้อยสี่ก็หงายท้องมาหาหน้าเราเนี่ย
ล้อซี่ลวดนะครับ คันนี้
อ่าเริ่มจาก V-Strom คันแรกนะฮะของแต่งของแต่งมีในบ้านก็มีอ่าการ์ดไฟหน้า
เพราะอะไร
เอส อาร์ ซี
เออเขาให้สปอนเซอร์เรามา
ใช่ฮะเผื่อเขาให้สปอนเซอร์
เอสอาร์ซีนะครับ
<laughs> ฝันลมลมเมืองแรงอีกแล้วการ์ดไฟหน้า เอส อาร์ ซีอ่าแล้วก็
อ่าเจ้าเจ้าของรถก็มา
อ่านี่นี่เจ้าของรถเจ้าของรถ
โชว์อ่าเจ้าของ อ่านี่เจ้าของรถนะครับเจ้าของรถโอเค
อ่าเจ้าของรถ
หน้าโหดมาก
แล้วก็จะมีเอ่อ crash bar crash bar ก็ของ เอส อาร์ ซี
อ่าครับ
ครับผมสปอตไลท์สปอตไลท์อ่าคันนี้ติดอยู่คู่เดียวอ่าของเพจป้ายยาของช่างเพชรของช่างเพชร
อืมป้ายยา
ให้สปอนเซอร์ได้
อ่าให้สปอนเซอร์หน่อยเพื่อน
ที่ที่ที่แน่ๆผมเห็นอ่าสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ วาย เอส เอส นะครับ
อ่า
วาย เอส เอส นี่ก็
ซ่อนอยู่ไหนเดี๋ยวเรามาดูซ่อนอยู่ไหน
อ่า
นี่ไงเจอแล้ว ตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือโช้คหน้าของเขาอย่างที่ดูรู้กัน V-Strom ก็จะชอบเซตเป็น วาย เอส ทั้งชุดนะฮะสามารถปรับได้
อ่า วาย เอส วาย เอส ปรับได้นะครับ
ครับผม
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปรับน่าจะเป็นปรับตรงนี้ได้
ปรับปรับอะไรนะพี่แอม
ปรับปรับนุ่มตับแข็ง
ปรับ อ่าไออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เบา
rebound ใช่ไหม
อ่า rebound นะครับปรับ rebound
ปรับ rebound อ่อนแข็งได้อ่าแล้วก็มาทางนี้จะมีขาตั้งคู่ขาตั้งคู่ของเอ่อโมโตสกิลครับผมโมโตสกิล
อ่าโอเคขาตั้งคู่ ขาตั้งคู่ โอเคขาตั้งคู่โมโตสกิล
ขาตั้งคู่โมโตสกิลแล้วก็ชุด rack หลังแต่ไม่ได้ติดปี๊บมาวันนี้
อ่าวันนี้ไม่ได้ใส่ปี๊บมานะครับ เกะกะเป็นโลโบนะครับ
อืมของโลโบ
ปี๊บโลโบ
เผื่อเผื่อเผื่อ
ครับผม
เจ พี Rider เขาเขาดูไงเขาจะได้ส่ง
อ่ามาจาก เจ พี Rider นะครับโลโบ
อ่าแล้วก็มาทางนี้คือตีนเป็ดตีนเป็ดนี่ก็
อาซีนะ
เอส อาร์ซี
อ่า ตีนเป็ดอ่าตีนเป็ด เอส อาร์ ซี โอเค
ครับผมมีอะไรอีกไหมของแต่งคันนี้เอาไหมเนี่ยไอ้กันรอยถังเนี่ย
เอาไว้เก้า
อ่าทางเล็กๆน้อยๆนะครับอ่า
อ่า ร้านร้อยถังของร้านร้อยเก้าปากน้ำ
อืม
อ่าของเฮียบอม
อันอันอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้มันมากับกับนี่แล้ว
อันนี้ส่วนใหญ่จะมากับ crash bar เป็นตัวกันกันกระแทก crash bar กันรอยนะครับอ่า
อ่าการกระแทก อ่า เอส อาร์ ซี อยู่แล้วโอเค
ครับที่จับโทรศัพท์โมโตวูฟ
อ่าโมโตวูฟครับ
ครับผมโมโต
เราให้สปอน
จี พีเอส
วูฟ
เซอร์มาอีก
เดี๋ยวมีสปอนเซอร์มาอีกผู้สาธุ อ่ามาคันที่สองคันที่สองของผมเอง
คันเหลือง
เหมือนเดิมไล่จากบนลงล่างเนาะ
โอเค
ไอ้บนลงล่างดีกว่าอ่ะที่จับโทรศัพท์
โอเคที่จับโทรศัพท์แล้วครับ จี พี เอส
อ่า Motowolf ไอตัวนี้ก็จะรู้ๆกันอยู่ใช้กันเยอะ
Motowolf อืม
แล้วก็บาร์ จี พี เอส บาร์ จี พี เอส นี่ที่ไหนนะครับ
อ่า
ช่างเอ่อแอดใหญ่
ลาซาด้าครับลาซาด้า
Lazada
ลาซาด้า
<laughs> Made in เอ่อเฉินเจิ้น แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ มันจะสั่นนิดๆนึงถึงปานกลาง
เดี๋ยวจะไปสั่งเดี๋ยวจะไปสั่ง
แล้วก็ ตัว เขาเรียกอะไรนะ balance แฮนด์
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
balance แฮนด์ก็ตามนี้เลย Motowolf
ช่วยช่วยจับ โอเค
balance แฮนด์ Motowolf อ่าตรงไหนอีกล่ะ อ่ะมาทางฝั่งนี้มาทางข้างหน้ากันดีกว่า มาทางข้างหน้ากันดีกว่า
อ่า
การ์ดไฟหน้า การ์ดไฟหน้าก็เป็น เอส อาร์ ซี เหมือนคันแรกแต่คนละสี ผมไม่แน่ใจว่า มันเป็นเขาเรียกว่ารุ่นอะไรยังไงนะ แต่ว่ามันคนละสี ลายก็คนละลายกัน
ถ้าถ้ามันดับแล้วมันจะ
นะครับ จาก
อันนี้เป็นเป็นลายรังผึ้ง
อ่านี่ลายเราตัวนี้จะถี่กว่านิดนึง ก็สามารถ เวลาล้างเวลาอะไรก็สามารถถอดออกมาได้โดยที่ไม่ต้องแกะน็อตอะไรเลย นะครับ ถอดออกมาได้ปกติ และไม่ต้องเจาะด้วยนะ ตัวนี้สามารถติดตั้งได้โดยที่ไม่ต้องเจาะ อ่าลงมาข้างล่างนิดนึง สปอตไลท์สี่ดวง สปอตไลท์แสงขาวปกติ แต่ใส่เลนส์ครอบเหลือง มีไอน้ำด้วย ระบบไอน้ำนะฮะ
อันนั้นออก
กันน้ำออกครับ ต้องเช็ด ถ้าไม่งั้นไม่ออกครับ ก็ ใช้มาสักพักหนึ่งแรกๆมันก็ไม่เป็นหรอก แต่ผมใช้สมบุกสมบัน อ่า สปอตไลท์ตัวนี้ของเพจป้ายยาของช่างเพชร เพชรใจวัฒนาโกศล <laughs> เผื่อได้เผื่อได้สปอนเซอร์จากช่างเพชรนิดนึง คู่ล่างก็เหมือนกัน ของป้ายยาของช่างเพชร อ่า แล้วก็ยางไม่ใช่ยางเดิมแล้ว เป็นทิมสัน ทิมสันไอตัวนี้มันรุ่นอะไรเอ่ย
ซีอะไรเนี่ย S S S หรือ S S
อีกฝั่งไหม
หกห้า
อ่า เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะฮะ ใส่ยางอะไรมาก็จำไม่ได้ ไม่รู้สิรุ่นอะไร ก็คือ เออ นั่นแหละฮะ เอาเป็นว่าทิมสันแล้วกัน <laughs> ลายนี้แหละ
อ่า
จะรู้ๆกันอยู่ อ่ะ แล้วก็ crash bar crash bar ตัวนี้ ตัวแรกจะเป็น เอส อาร์ ซี ตัวนี้จะเป็น Moto Skill นะครับ เป็น Moto Skill ตัว เวอร์ชันสองเนาะ เวอร์ชันสอง พร้อมกับตัว การลอยเราไม่เรียกว่าการกระแทกดีกว่าเพราะกระแทกไปก็ไม่เหลืออะไรเหมือนกันการลอย
อืม
แล้วก็ที่จับ ขวดน้ำของโมโตวูฟนะครับ แต่ดังมากดังอยู่ สองสาม เดือนแล้วก็ไม่ดังอีกเลย อ่าที่ไหนนะ ช่าง
งานงานงานเซินเจิ้นเหมือนกัน
งานเฉินเจิ้นเหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่า Lazada หรือ Shopee ลืมไปแล้ว นะครับ แล้วก็ <laughs> แล้วก็มาตีนเป็ด นะครับตีนเป็ดตีนเป็ด ตัวนี้ เหมือนคันแรก เอส อาร์ ซี นะฮะ เออต้องบอกก่อนว่าการรีวิวรถครั้งนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก่อนเลยรถก็ยังไม่ได้ล้างตามสภาพที่เห็น
ตามการใช้งานจริง
คือ รถใช้งานครับอ่า ก็ประมาณนี้อ่าชุดปี๊บ ปี๊บก็ของป้ายามาดูถ่ายเพจหน่อยเรื่องโฆษณาให้เขาหน่อยสิเพราะอุตส่าห์ทำรถให้เราทั้งคัน เพจป้ายยาของช่างเพชร นะครับ เกือบทั้งคัน
อ่ายี่ห้ออะไรครับปี๊บยี่ห้ออะไรครับ
ช่างเพชร ปี๊บยี่ห้อคูเคสอ่าพร้อมกับ อะไรวะ ถาดแหลกทั้งหมดทั้งชุดนะครับผม
อ่า
มีอะไรอีกหมดแล้วเนาะ เออผมลืมรีวิวตัวนี้เลยยกเยื้อง
อ่ามียกเยื้อง
เพราะว่า จากที่ขับมานะไม่รู้ว่า คนอื่นจะเป็นหรือเปล่าแต่ แต่ พวกผมจะเป็นกันก็คือว่าถ้า V-Strom ไม่ใส่ยกเยื้องมักจะปวดหลัง ใส่แล้วมันจะดีขึ้น ยกขึ้นมาและเยื้องด้วยไม่ใช่ยกตรงทั้งสองคันจะใส่สามคันเลยใส่หมดเหมือนกัน
สี่คันนี้เนี่ยคันนี้
อ่าคันนั้น ห้าร้อย เอ็กซ์ เดี๋ยวอีกอีก รออีกแป๊บหนึ่ง
สี
อ่า พอเสร็จปุ๊บมาคันที่สาม น่าจะหมดแล้วล่ะคันนี้ คันที่สามนี่ก็เหมือนเหมือนกัน จะเป็นรถแฝดแต่คนละสี แฝดกับคันเหลืองเมื่อกี้ ที่จับตัวสับ โมโตวูฟ
อ่า
แล้วก็ตัว บาร์ จี พี เอส เฉินเจิ้น งาน Lazada นะครับ Lazada มาขาย แล้วก็ balance แฮนด์โมโตวูฟแต่คนละสี นะฮะกับคันนู้น ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นสีเงิน อ่าอะไรอีกอะยกเยื้องอ่าอย่างที่กล่าวไปแล้วยกเยื้อง เสร็จแล้วเอาปิดปิดหน่อยไอเขา เออ จะลดสดเกินไปแล้ว
อืมอืม
เอ่อมาข้างหน้า
ข้างหน้า
ข้างหน้าก็จะเป็น การ์ดไฟหน้าเหมือนตัวเมื่อกี้นี้ เอส อาร์ ซี เวอร์ชันสีเงินเหมือนกัน
อืม
สีมิเนียมไม่ใช่สีเงิน แล้วก็จะมีไฟ ไฟสปอตไลท์แน่นอน ของเพจป้ายยาของช่างเพชร ตัวล่างนะฮะ ก็จะเลอะเทอะหน่อยแต่ใช้งานได้ดีมาก
ใช้งาน
สว่างเอาเรื่อง ถ้าปรับสูงไปก็บดมาก แล้วก็สปอตไลท์ตัวบน อันนี้งานอะไรเอ่ย
อ่า พี อี ที บ้านหม้อครับผม
ครับงานบ้านหม้อ งานบ้านเราเอง
อืม
ไม่ใช่เฉินเจิ้น
อืม
ไม่แน่ใจว่าเฉินเจิ้นหรือเปล่า แต่ใช้ดี ตัวนี้จะเป็นไฟอ่า
มี cut off ในตัว
ใช่ฮะ มี cut off ในตัว แล้วก็เลนก็จะเป็นเลนแบบอะไรนะ เลนโปรเจคเตอร์ใช่ไหม
อ่า
เลนโปรเจคเตอร์เปิดได้สอง step เป็นไฟต่ำไฟสูง
สอง step อ่าไฟต่ำแสงขาวไฟสูงแสงเหลือง
อ่า ไฟสูงแสงเหลือง อ่า มีอะไรอีกอะ
อ่าก็การหม้อน้ำ
กาดหม้อน้ำโอ้ย ลืมรีวิว กาดหม้อน้ำ
อ่าครับ
อ่า ไม่ต้องห่วงครับ ไอ้สองคันนั้น แพนไปสองคันนั้นก่อน
เอส อาร์ซี
อ่า
อ่า สองคันแรกจะเป็นกาดหม้อน้ำ เอส อาร์ ซี นะฮะ ใช้งานได้โอเคปกติ ใช่ใช่ลืม อ่า ส่วนส่วนคันที่เรากำลังรีวิวอยู่จะเป็นกาดหม้อน้ำของศูนย์นะ จะหนาหนาแข็งแข็งแต่ก็ถือแต่ก็ใช้งานได้ปกติ ใช้งานได้โอเค มีอะไรอีกอะตีนเป็ดก็มีเหมือนกัน มาชุดปี๊บ
อืม
ชุดปี๊บ คันนี้ คันนี้จะเป็นปี๊บป้ายยา แต่เป็นเวอร์ชั่น ห้าสิบ ลิตร
อ่าเวอร์
อ่า
เวอร์เวอร์ชันแรก
ห้าสิบ ลิตรเวอร์ชันแรกตัวท็อปนะฮะ
ครับ อ่า
ตัวท็อปจะได้อะไรมั่ง ถ้า pan มาตัวนี้จะเป็น หกสิบ ลิตร ไม่ใช่ตัวท็อป
เป็นเวอร์ชันสองตัวนี้
อ่าเวอร์ชันสองของคูเคสเช่นกัน
อ่า
อ่า ติดจากเพจป้ายยา
ปายาเลสซิ่ง
อ่า โดยช่างเพชร ส่วนตัวนี้จะพิเศษหน่อยก็คือปี๊บสามใบ ชุด rack อะไรของคูเคสหมดเลย
ครบเซ็ต
ครับผมช่างเพชรจะติดคนเดียว อ่า ความแข็งแรงคงทนก็ถือว่าใช้งานได้ดี โอเค ใช้มาหมื่นกว่าโลเนาะก็ยังไม่เจอปัญหาอะไร
ตัวท็อปจะมีเบาะมาให้
อ่า จะมีเบาะมาให้ เบาะบล็อกคนซ้อน มาคันที่
สี่
สี่คันที่สี่ขวัญใจไทยแลนด์ Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะฮะ ของพี่ดาว พี่ดาวคนดัง ซึ่ง
ซี บี ห้าร้อย คันที่สี่
ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ คันที่สี่
โอเคคันเดี๋ยวคันนี้ผมจะรีวิวนะครับ
อ่า
ซี บี ห้าร้อย คันที่สี่นะครับคันนี้ของผมเป็นรหัส number นะครับ บี ศูนย์ศูนย์ห้าห้า ก็ย่อมาจากโซนภาคกลางนะครับอ่าศูนย์ศูนย์ห้าห้าเนี่ยคือเป็นเป็นรหัส ซี บี ห้าร้อย รุ่นแรกๆนะครับ ที่เราสามารถเลือก number ได้ ตอนนี้จะเลือก number ไม่ได้แล้วนะครับ ซี บี ห้าร้อย Thailand จะ run number เป็นหลักพันหลักหมื่นแล้วก็ว่ากันไป
อ่า
เอาเริ่มจากของแต่งกันเลยนะครับ
ครับ
มาจากด้านบนเลยก็เป็นการ์ดแฮนด์นะครับ
อ่าครับแฮนด์
อ่า การ์ดแฮนด์แล้วก็จะมีสปอตไลท์ สปอตไลท์งานบ้านหม้อเราเนี่ยนะครับ แล้วก็มี
งานบ้านหม้ บายช่างดาว
อ่าไซเรน
ไฟกระพริบไซเรน
เป็นไซเรนนะครับเป็นไซเรนสปอตไลท์จะมีสองคู่นะครับเป็นตัวล่างแล้วก็บน
อ่า
อ่าแล้วก็มีครอบโช้คหน้านะครับ เป็นเป็นครอบโช้คกันฝุ่นนะครับกันฝุ่นกันก้อนหินกระเด็นอะไรแบบนี้นะครับ
ครอบโชค
จะ ทำให้โช้คเราไม่เกิดความเสียหายนะครับ
อ่า
ก็ crash bar ก็จะมี
ไล่ ไล่
crash bar
อ่ามา crash bar
จำยี่ห้อไม่ได้แล้ว <laughs> ใส่มาจำยี่ห้อไม่ได้แล้ว ส่วนด้านบนก็จะเป็น ยกเยื้อง ยกเยื้องแฮนด์ ส่วนมาก รถ touring เขาจะใส่กันคิดว่าน่าจะเกือบทั้งหมดนะครับ ที่จะใส่ ยกเยื้องแล้วก็จะมีกันรอยถัง
ก็ตามสรีระคนไทยเนาะ
กันรอยถังมานะครับ
อ่า
แล้วก็มาโซนนี้ก็จะเป็น
กันรอย
ปี๊บ อันนี้เป็น rack นะครับไม่ได้ใส่ปี๊บเพราะเพราะว่าไม่ได้ท่องเที่ยวที่ไหนก็เลยเอาปี๊บออกแล้วก็จะเป็นปี๊บของ เค ทู นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นกล่อง กล่องนี้เป็นของกีวี กีวี วี ห้าสิบหก นะครับตัวนี้เป็นเป็นรุ่นใหญ่สุดแล้วของกล่อง
อ่า
อ่ากีวี วี ห้าสิบหก
อ่ากล่องนี้ใช่ไหมที่ขึ้นเขากระโจม
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละรีวิวกล่องให้เขาด้วยเผื่อได้สปอนเซอร์
อ่า กล่องนี้ก็ <laughs>
เดี๋ยว
ไป
กล่อง
เขาก็ส่งสปอนเซอร์มาให้จริงๆ
ถึงเขากระโจมมาแล้วกล่องใบนี้
ครับ กล่องขนาดเท่าไหร่ครับอันนี้
ห้าสิบหกลิตรนะครับ
โอเค
กีวี วี ห้าสิบหก ห้าสิบหกลิตรเลยครับตามรุ่นเลย
รีวิวความคงทนนะฮะวันนั้นพกน้ำไปกี่ขวดจำได้ไหม ที่ไปปิ้นคว่ำปิ้นหงายอยู่เขากระโจมมันสามารถพาลงมาได้สบายมากโดยที่ไม่มีฉีกไม่มีอะไรเลยแนะนำตัวนี้
<laughs> อ่า ก็ก็ถือว่าก็ถือว่าทนทานครับคันนี้
วันนี้มีจัด meeting พูดคุยเล็กน้อย
ครับก็มีการ maintenance ซ่อมบำรุงรถสำหรับ สายเที่ยวที่กำลังเตรียมตัวเดินทางเที่ยวกับวันหยุดยาว วันหยุดยาวนี้แหละ ส่วนตัว พี่ดาวอ่าส่วนตัวคันนี้ เหมือน พี่แอมเขาจะมีแผนว่าจะขึ้นเหนือ ก็เลยเอารถมาเช็คนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆอ่ามาตั้งคลัตช์ใหม่
อ่า
มาดูโซ่ดูสเตอร์ดูอะไรประมาณนี้ฮะเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าโอเคสำหรับรถ สองหมื่นกว่าโล นะครับ
คันแรกขึ้นเหนือคันที่คันต่อไปครับคันต่อไปมีแผนไปไหนครับ
คันต่อไปว่าจะไปกำแพงเพชรฮะอันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไปธุระ ก็ มา น็อตหลวมน็อตอะไรนิดหน่อยก็เลยมาไล่ขันเสร็จแล้วก็หยอดโซ่ คลัตช์ก็อะไรก็โอเคตั้งมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนคันนี้ คันที่สามอยู่บ้านครับไม่ไปไหน อยู่บ้านจริงๆเลย
สายจอดครับสายจอด
สายจอดไม่ได้ไปไหนมันซื้อรถมาขับไปทำงานครับแต่มันติดปิ๊บสามใบไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นะ ก็คือรถออกมาเป็นปีแล้ว ปียังครับก็ไม่แน่ใจเกือบๆแล้วล่ะวิ่งได้หมื่นกว่าโลไม่คุ้มจริงๆส่วนคันนี้
อ่า
รถพี่ดาว ก็คันที่สี่ก็จริงนะ แต่น่าจะหลายหมื่นแล้วล่ะ ละกิโลรวม
อืม
และที่สำคัญ คนแรงกว่ารถทำไมผมถึงว่าคนแรงกว่ารถ วิ่งจนน็อตหูเครื่องขาดไปแล้ว แล้วประเด็นคือกว่าจะเอาออกได้ แต่ก็เอาออกได้นะฮะ
โอเค
แต่ก็เอาออกได้ ส่วนคันนี้ไม่ได้ไปไหน เออพี่ดาวก็ไม่ได้ไปไหน พี่ดาวก็คือกลับมาบ้าน
อ่า
ส่วน อาร์ สิบห้า ไม่ได้ไปไหนฮะ เดี๋ยวก็จะล้างเก็บแล้วแหละ ก็ไปไหนไกลไม่ได้ เมื่อย
ครับโอเคภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ
โอเค จบครับ
ขับ อี อาร์ เขียว
อืม
อยู่ริม เราอยู่ริมเราไปอยู่ริมแอดมินอยู่ริมนู้น
อ่า อยู่ริมนู้นเออ
เออพี่ดาวกับเพื่อน
เออให้เขาอยู่กลาง
อ่าเอากล้องโน้นก่อน
ไม่มีอ่ะ ไม่มีมันได้ถือสักแผ่นหนึ่ง
นี่ไง
ไม่ไม่นี่นี่นี่พี่ดาวเออ
ถึงท่ามอบ
ทำท่ามอบ
<laughs> นี่ก็ได้พี่
เอาใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ออกออกกล้องเลยวะ
โอเค
ส่วนคันนี้ติดตรงนี้นะ
เรียบร้อย
อ่า คันนี้ติดแล้วทันทีเลย
อ่าโอเค ติดแล้วนะครับติดแล้ว นี่ มิตรสหายสายเดินทางนะครับ
ว้าว ไปเล่นปิดทับเลย
มันจะมีเวอร์ซิ เฮ้ยพี่รักขาดแผ่นนะธรรมดาต้องสามแผ่น
ถ่ายถ่ายถ่ายให้เขาหน่อยใครจะมาอีก
หน้าหลังหมวกกันน็อก
ฮะ
นะ
ไอ้เนี่ย
อ่าแอดจะไปมอบอาสิบห้า
เอาเลือกมอบกันเองเลยสองคนนั่นแหละ
อาสิบห้ากัน พี่ดาว อาสิบห้ากัน
มันมืดไปเปล่ามันมืดไปเปล่า
มืด แต่กล้องนั้นมันกดซูมได้อยู่
ได้อยู่
ถอยหลัง
อ่ะจับสิคะ ค่ะ
ห้าสิบห้า
หนึ่งสอง
อันนี้เบอร์
อันนี้ซ่อมอะไรเนี่ย
เอาน็อตมาแค่ชั่วคราวไปก่อนพี่ดาวกันมันกระจุยกระจายออกเพราะว่าน็อตตัวนี้ผมต้องไปหาน็อตตัวนี้มาใช้ เป็นน็อตหัว เจ เอฟ หัวจม เอ็ม แปด ยาวประมาณ เจ็ดสิบห้า หรือ แปดสิบ
ซ่อมซ่อมถาดนะครับถาดที่จะใส่ปี๊บ
ถาดน็อตมันขาดครับ
น็อตขาด
เราไม่อยากบอกว่าของยี่ห้ออะไร
อ๋อ
ไม่รู้เป็นไรแก๊งนี้มีแต่น็อตขาดทั้งนั้น <laughs>
รถมันแรงฮะรถมันแรง
อ่ะพี่ดาว
ขี่กุศาย่องย่องไปนะ
พี่ดาวคนไอตัวเล็กเล่นเกมอยู่นะ ผมนึกว่าเล่นหนัง
ดูอย่างเดียว
ดู
ทำงานด้วย
อ๋อดูผ่านมือถือนะ
สวัสดีครับ
ดูดูผ่านไอ้เนี่ยนะ
YouTube
ไม่ได้น็อตหายไปตัวนึงด้วย
ผมนึกว่านั่งนั่งเล่นเกมอ๋อ
น็อตเมื่อคืนอ่ะที่
เกมเนี่ยเหรอ
ไหนว่าแล้วกูหาอยู่ เจอแล้วน็อตได้น็อตแล้ว
คนนึงเก็บน็อตไปเหรอ
ไม่ไม่ได้ให้เอาตัวนี้ไปให้เอาตัวที่ขาดไป เนี่ยมึงเนื้อน็อตมึงนี่กูจะดูว่าบุญไหน
เอาฮา มีการขโมยน็อตกันก็มี
โรงพยาบาลจุฬารักษาไหม
ป้ายปีนะ
ไม่ปิดเหรอไม่ที่
แม่ตั้งแต่มีนบุรีอะพี่ซื้อน็อตเนี่ย
ไม่ใช่คุณไม่ปิดเหรอ
ไม่ปิดเปิดแต่เขาแนะนำมาบอกว่าให้ไปซื้อฝั่งตรงข้ามจุฬารักษ์สามมีขาย
อ๋อ
ฝั่งตรงข้ามจุฬารัตน์สาม
เออ ร้านอะไรสักอย่าง ใหญ่ๆอะเปิด
ที่กล่องกล่องกล่องสีฟ้าขวดชั้นบนสุดมันจะมีน็อตแบบเนี้ยสีขาวที่มันขาดอยู่
ก็ของเจ้า
นะครับ
เอาตัวนั้นไปซื้อ
นั้นที่ไปไหนอะ ไป
งานรื้องานซ่อมเอาทุกอย่างนะครับวันนี้
โจมป่ะ
ฝั่งตรงข้ามจุฬารัตน์ของไมเกอร์ปะ
ก็ยังไงก็ปิดคลิปนี้ด้วย ภาพ อ่า touring style ของเรานะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝาก ติดตามช่อง ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับอ่าสวัสดีครับผม